เบาๆหน่อยนะ เราบอบบางมากๆเลย
จริงเหรอ
ใครก็ไม่รู้น่ากลัว
นี่คือเสียงของฆาตกร
ต้องเล่นให้เหมือนนะ
เรา
น้ำ
พี่ฝ้ายเรา
คิดว่า
แทบจะพุ่ง
พี่ฝ้ายเราพูดดิ
ป๊อปใส่กางเกงในสีอะไร
จะดีเหรอ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
<laughs>
ไอ้หาลาก
วิโรงเรียนอนุบาล
อนุบาลแบทแฮม
โอ้ยของเฟดดี้ ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยแพดดี้เพิ่งดูเลยอ่ะ
กี่โมง
ไม่เคยเล่นหรอ
ไปนี่เราอยากไป
อ่ะ แล้วเราเจอกันที่ไหนไหนจะถ่ายนะ
สวนสนุก
ตายแล้วไม่เคยเล่น
เราเจอกันที่ไหนอ่ะ
นั่นดิ
อาคาร
มันมีสวนสนุกไม่ใช่หรอ ไม่ใช่สวนสนุกอะสนามเด็กเล่นเนี่ยไงเจอแล้ว
อ้าวไหนไป
พอยัง
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวนับแล้วเหรอ
เอานับแล้ว
ห้า หก
เดี๋ยวดีวะ
แล้วอีกาอยู่บนหัวกัน
แปด เก้า
หลับตาด้วยหลับตาด้วย
สิบ เอ็ด สิบสอง สิบ
หลับตา
ไก
สาม
ด้วย
กาแม่งอยู่บนหัว
สิบห้าเนี่ยเอาหน้าชิดกำแพงเลยนะสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด
วิ่งมาทางเดียวกันนี่
เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอย่าเพิ่งไปปั่นเครื่องกันนะยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ ไปแล้ว
เสียงมากอ่ะ
เออเกลียดเสียงจริง
ไปแล้ว
ไปเร็ว เขามาเจอ
วิ่ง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 โอ้ยโดนสับเลย ไฟมา
ไม่ใช่คำว่าบังเอิญเจอ
วิ่งตามพี่มาเว้ย แมวมันไล่หลังมาเมื่อกี้ อ้าวคืนนี้ปั่นไปแล้ว
เครื่องแม่งอยู่ไหนวันนี้อ่ะ
เออ
เสียง เสียงตามมาแล้ว
เอ้าพี่ไฟ
เอ้า
ลองหนอยู่หาไม่เจอ เอามา
เฮ้ยกดไม่ติด กดไม่
เอ้ย
อ่าโดนหมอบ
กดไม่ติด
ไป
เพื่อหมอบ
ไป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 วิ่งไปอย่าเพิ่ง
ผมตัว ไปเลยครับผมโซเชียลแล้วผมโซเชียล
ไม่มีแล้วหนูหนูเดินติดแล้วหนู
วิ่งไปก่อนวิ่ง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 
ไปไปละออฟสี่ขีด
พี่พี่ลิฟ พี่ลิฟเท่าไหร่แล้วอะ
เดินติด
พี่ลิฟได้ฟื้นตัวปะ
เอาพี่เต้ยหลุดเหรอ
โอ้เรียบร้อย
พี่เต้ยหลุด
อ้าว
แต่ แต่แต่เห็นข้างหลังไหมแต่
อ่า
นะ สักเอ๋
แต่แต่แต่วิ่งแต่วิ่งแต่วิ่ง
เอ้ยโทรศัพท์
หลุดตามเวลา
เอ้ยพี่แล้วอย่างงี้เข้าได้ปะ
ไม่ได้ค่ะหลุดออกเลย
อ๋ออยู่นู่น เออ
ดีนะรอบนี้เราไม่ตาย <laughs> เราหลุดออกมาก่อน
แตงอยู่น้อยแตงอีด่านนี้แม่งอะไรบังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เอ้าไปไหนแล้ววะ อยู่ตรงนี้แน่ๆไม่มี
ฉันว่าเชิญ ลากผมเข้าไปด้วยนะ
แปลงเป็นตอมดีกว่าตอม
แตงแตงระวัง
ห้าม
อืม
ข้างหลัง
แอมา
อะไรวะ
แอมา
ทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ
แต่ยังแต่ยังไม่โดนแขวนใช่ไหม
เราหนไง
โอ้ย
เออ
เออถึงว่าไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่ไม่มีเสียงเคาะระฆังด้วยนะ
เขา
เดี๋ยวแตง
ลายลาย
ใส่เพิร์กมา
ตัวล่อตอมดีกว่า
เพิร์ก
ไม่แต่แตงทำไอ ทำลายโทเทมไปอันหนึ่ง อ้าว
ผมมาช่วยแตงสิ
ใส่ perk เสียงเงียบ
เออโคตรโกง จะรอดไหม ไม่รอด
มียืนมอง
แต่ เราหา
จับ
ยังไม่ไป
ทางออกเลยก็ได้นะพี่ฝ้ายไม่ไปไหนเลยจ้ะ
ด้วย
อะไรกัน
เหลือใครอยู่
เหลือใครล่ะ
เหลืออะตอม เหลืออะตอมคนเดียว
เหนือตองอ่ะ
ผมเจอช่อง
โอ้
อ้าว
ทำไมเราหาไม่เจอวะมันอยู่ตรงไหนอะ
ประตูมันอยู่หลังบ้านอันนี้
ไม่ใช่หมายถึงช่องอะ
อ๋อช่อง
ช่องมันอยู่ในในบ้านที่มันมีชั้นใต้ดินอะ
เอ๊ะเมื่อกี้หนูก็เดินดูแล้วนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อบ้านคนละหลังกันว่ะพี่
เยอะไปหมด
อะตอมถอยกลับถอยกลับ
หนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว
ตอมอยู่ไหน
หนูไม่รู้
ทำไมกู
หนูว่าหนูตาย
ทำไมหาน้องไม่เจอ
เพราะว่าหนูไม่ดันได้ช่วยใครด้วยแทงหลังก็ใช้ไม่ได้ <sighs> เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์
แถมมีคนหลุดอีกนะฮะ
ใช่
ตลกที่สุดเลย
ตามเวลา
หลงทาง
ผมอยู่ไหน
หาอะไรไม่เจอ
ตอม ตอมจะเจอไหมเนี่ย
ตอม
อยู่นี่เอง
เฮ้ยโดนเฉย
โด
อ้าว อุตส่าห์เนียน
お前はもう死んでいる。何？
เอ้า
ฉันไม่เป็นนะ <laughs> อยากลง
เรียบร้อย
เรียบร้อยหนูตาย
หมดจริง
ดูดู ดูเขายืนมองเราอ่ะ
เรียนมอง
บูลลี่อ่ะ
โอ้ยทำไมหนูหาท่อไม่เจอวะขนาดเอาไอ้นี่มาแล้วยังหาไม่เจอ
ผมเจอแหละ ยืนดู
ต้องดิ้นรนเราต้องดิ้นรน
โอ้โห
พี่ฝ้ายไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้
เออพี่ฝ้ายเปิดประตูให้หน่อยสิ
เปิดไม่ได้
โอ้โหอะตอมสวยเลยเจอฉากสุดท้าย
โอ้สิ
พี่ส่ง
ไปส่งไหนเออแล้วถ้าอยู่อย่างนี้เราจะเป็นไงอะ
ไปไหนดีเนาะ
อืมเรารอดูอยากดู
นั่นสิ
อุ้ย
เอา
อ๋อ
อันนี้พี่วางเองเหรอ
มันวางเอง
มันวางให้หรือว่าพี่กดวาง
มันวางเองพี่ไม่ได้กดเลยเลย
แหวะ
โอ้ตาย
แตก